สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาเฉลยข้อสอบ ONET ม.3 2564 นะครับ ปีการศึกษา 2564 สอบเมื่อปี 2565 ข้อ 8 นะครับ เรามา ลองดูเทคนิคหรือว่าวิธีการทำข้อนี้ดูนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าผลคูณของจำนวนนับ 2จำนวนเนี่ยเป็น 450 ขั้นแรกก่อนจำนวนนับคือจำนวนเต็มบวกนะครับ แต่ว่า2จำนวนนี้เป็นจำนวนเต็มบวกคูณกันได้ 450 เนาะ มาร์กไว้ก่อนในใจนะครับ ต่อมาประโยคต่อมาที่เขาช่วยคือ ผลต่างของจำนวนทั้งสองเนี่ยเป็น 7 ก็คือครู Mim จะให้จำนวนแรกเป็น x แล้วจำนวนที่2เนี่ยเป็น x บวก7 ก็คืออย่างนี้นะครับ จริงๆไหมเอาจริงไหมลองทดสอบดูเขาบอกว่าจำนวน2จำนวนเนี่ย ต่างกัน7นะครับก็ลองลบมันได้7จริงๆด้วยเนาะคราวนี้เขาบอกว่า2จำนวนนี้คูณกันได้450เราก็กลับไปที่ประโยคแรกคือคณิตเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราเจอโจทย์ปุ๊บแล้วเราตะลุยไปทั้งข้อนะครับจริงๆเราต้องอ่านโจทย์ให้จบก่อนแล้วค่อยกลับมาทำนะครับเนี้ยเงื่อนงำเนี่ยมันอยู่ที่ประโยคที่2ก่อนประโยคที่2เขาบอกว่าผลต่างของจำนวนทั้งสองเท่ากับ7นะครับแล้วเราค่อยกลับไปที่ประโยคแรกคือผลคูณของจำนวนทั้งสองเป็น450เนาะเราก็ทำต่อนะครับผลคูณของจำนวนทั้งสองเป็น450ก็คือ x คูณ x บวก7เท่ากับ450คูณปุ้งปังเปรี้ยง นะครับ ก็เป็น x กำลัง2บวก 7x เท่ากับ450ย้ายมาก็เป็น x กำลัง2บวก 7x ลบ450เท่ากับ0อันนี้ วิธีคิดตรง part นี้นะครับ ก็คือ จำนวนอะไรเอ่ย2จำนวนนะครับจำนวนนับด้วยนะ2จำนวนคูณกันได้450ลบกันได้7ก็คือมันก็ไม่ได้ใกล้ไกลอะไรใช่ไหมเดี๋ยวลองมาทดกันให้ดูนะครับ สมมติว่าถ้า20คูณ20เนี่ยมันได้400เนาะ ใช่ไหมครับ ถ้าทดออกมาบนกระดาษเนาะก็ถ้าได้20คูณ20เนี่ยมันได้400แสดงว่ามันน่าจะมากกว่า20คูณ20ไปนิดหนึ่งนะครับ ก็เป็น ตัวหนึ่งต้องน้อยน่าจะน้อยกว่า20ตัวหนึ่งน่าจะมากกว่า20ก็จะเป็นประมาณ ต้องคูณกันให้ได้0เลยนะก็ต้องจะมีแม่5หรือเปล่า ก็เป็น18คูณ25ไหม ลองดูนะครับ อ้าวพอดี95 45โอเคครับโอ้อันนี้ เหมือนด้นสดเลยนะครับโอเคไปด้วยกันนี่แหละครับก็จะได้ว่า x บวก25แล้วก็ x ลบ18เพราะว่าเรา แปรยิ้มกับคือ 2 ตัวเนี่ยต้องได้คือ 2 ตัวที่เราได้มาเนี่ยครับมันคูณกันได้ 450 จริงครับ 18คูณ25 ได้ 450 แต่ตัวหนึ่งต้องเป็นบวกตัวหนึ่งต้องเป็นลบ คราวนี้สังเกตดูเครื่องหมายตรงบวก 7 ครับ ตรงนี้เป็นบวกแสดงว่าตัวมากเนี่ยต้องเป็นบวกตามบวก 7 ด้วยครับ คราวนี้ก็จะได้คำตอบว่า x เนี่ยเท่ากับ x บวก 25 เท่ากับ 0 แล้วก็ x ลบ 18 เท่ากับ 0 ตรงนี้คือ ต้องมีพื้นฐานเรื่องสมการกำลังสองมานิดนึงเนาะด้านขวาของสมการเป็น 0 แล้วเราจะถึงแยกสมการแบบนี้ได้เนาะครับ ก็จะแล้วก็แก้มาเป็น x ลบ 25 x เท่ากับลบ 25 แล้วก็ x เท่ากับ 18 ก็เอาแต่คำตอบ 18 นะครับ เพราะว่าต้องเป็นจำนวนนับเนาะ25 ไม่เอา นะครับครูขอลบตรงนี้เนาะที่ทดไว้ นะครับ เขาถามว่าผลบวกของจำนวนทั้งสองเป็นเท่าไหร่ จำนวน แรกเนี่ย x คือ 18 จำนวนที่ 2 จำนวนที่มากกว่าคือ x บวก 7 เนี่ย ก็ต้องเป็น 18 บวก 7 เป็น 25 นะครับ ถ้าถามว่าบวกกันได้เท่าไหร่ก็ 18 บวก 25 เท่ากับ 43 เป็นคำตอบช้อย 3 นะครับ